พี่น้องจ๋าตอนนี้ เรือของพวกเรานะ ก็พามาชมปะการังนะคะ มันเป็นเรือ bottle cart นะคะอ่ะฮะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เออ ยื ดีมากเลยค่ะล่องเรือแล้วก็ได้ดูปลาด้วย จะพูดอย่างนั้นสิ
นี่ก็สวย
เอ้ย
น้ำใส
ชมไปด้วยกันค่ะทุกคน พามาเที่ยวจ้า จอแดนจ้า เห็นปลาไหมจ้า เห็นปลาไหมเห็นปลากระลาปลาการังไหม
น้ำเหรอปะการังมันใกล้กัน
โอ้
ปลาน่ารักนะ
ฝั่งนี้สวยกิฟ
อุ้ยฝั่งนี้
ตัวมันเลอะเลยตัวนั้นน่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
น้ำอะเหนือปะการังแค่นิดเดียวเอง
อ๋อเดี๋ยวเขาจะหมุนเรือ
พี่ปอย
เขาให้ลงน้ำแล้วนะ
ดูปลาสีขาวดำอ่ะ
พี่ปอยอ่านหนึ่งสองอ่ะ โอเค
ตอนแรกเราเห็นแต่น้ำ
ฝั่งนี้ปะการัง
เรามาดูเรือดำน้ำอยู่
เดี๋ยวเขาจะกลับมาทางนี้เดี๋ยวเราได้เยอะอยู่นะนี่ไง
ก็ฟอกขาวแล้ว
โอเคประมาณอีก5 นาทีเวลาด้านเนี้ยฝั่งขวาจะมีปะการังเยอะแล้วนะคะ
โอ้นี่สวยมากเลย
เดี๋ยวอีก5 นาทีตอนนี้เขา
พี่จองนี่ได้ถ่ายปะการัง เดี๋ยวขากลับเราได้นั่ง เรานั่งที่เราไว้
บรรยากาศในเรือนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ
มากเลยเห็นมองไปทะลุถึงพื้นเลย
โอ้ น้ำใส สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้พวกเรานั่งเรือนะคะ ชมปะการังแล้วก็ปลานะคะ เรือกระจกนะคะ ค่ะ ข้างบนก็ชมวิวได้ ข้างล่างก็ชมวิวได้นะคะ ชมได้ทั้งข้างบนและข้างล่างค่ะทุกคน ปลาจอแดนมีหลายพัน สวยมาก ปลาทะเลนู่นมองไปข้างบนนู่นทุกคน ดูปลาเขามีความสุขนะ เขาเห็นนักท่องเที่ยวอ่ะ <laughs> โอ้ยสวยจังเลย ตรงนี้ใช่ไหมที่เรียกทะเลแดงนะ Red Sea ใช่ไหม
อันนี้เรียก Red Sea เหรออันนี้ Red
Red ใช่ไหมอ๋อ
เห็นมีความแดง
อ๋อที่ Red Sea นะคะทุกคน
ถึงจะไปเจอสาหร่าย สีแดง
อันนี้ เรียกว่า Red Sea นะคะ ทะเลแดงนะคะทุกคน
ต้องอยู่ในนี้2 ชั่วโมง
สวยมากสวยมาก
พี่แดงถ่ายให้พี่หน่อยนะ
เอาต้องการยังไง
โอ้ยปลาตัวใหญ่มาแล้ว
แต่ตัวกับกระจกก็พอแล้วค่ะ
มิดซิดไหมด้านนี้มีมิดซิด
นี่เป็นน้ำลึก ดูสูงนะดู บางกระจก
ไม่หมด แต่มันดูตื้นนะไม่ถึงพื้นแล้วอ่ะ
อ๋อ
ไม่เริ่ม
บางกระจกฝั่งนี้ใช่ไหม
อ๋ออย่างนี้
จะได้ไม่บางกระจกจะร่อนไปเห็นเลย ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้ตรงนี้มัน
เรือดำน้ำ